สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลูประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญนะ ก็กังวลใจเรื่องการเงินนะคะ อิทธิพลของไพ่พลังนะ บางคนมันเหมือนกับขาดความเชื่อมั่นอะสูญเสียพละกำลังหรือแม้แต่นะในเรื่องของปัญหากับคุณผู้หญิงนะคะ ในเรื่องของการเงินต่างๆนี่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ อิทธิพลของไพ่ความรักไพ่การเริ่มต้นไพ่การทำงานต่างๆยังเข้ามาถึงแม้จะมีไพ่การเงินเสียเสียหายหายแต่ก็ยังอิทธิพลของไพ่การเงินสวยๆเข้ามานะคะ ซึ่งถือว่ายังไงมันก็ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะ ถ้ามองแบบนี้ไพ่โดยรวมเนี่ยมันก็จะต้องมีความกังวลใจทั้งเรื่องอ่าของการเงินบ้าง เรื่องความรักเรื่องลูกเรื่องบริวาร แล้วก็ปัญหาเรื่องของสุขภาพนะอาจจะเข้ามาบ้างสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะ แต่ถ้ามองในเรื่องของผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ให้การสนับสนุนนะ เดือนนี้อาจจะมีการแบบได้กลับไปถิ่นฐานบ้านเกิด หรือมีการรวมกลุ่มรวมญาติ หรือมีการแบบไปร่วมงานมงคลต่างๆ ด้วยคนในครอบครัวอาจจะกลับมารวมกลุ่มกันนะคะ หรือแสดงความยินดีหรือไปงานมงคลร่วมกันแหละอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยนะคะ ยังมีไพ่การเงินสวยๆไหลเข้าตัวบ้านอยู่นะคะ ซึ่งมีโอกาสที่ดีกับเรื่องของการเงินหรือบ้านยังให้โชคนะ รวมถึงคุณสุภาพสตรีที่เกิดปีฉลูนี้ถือว่าเด่นนะ คุณสุภาพบุรุษนี้ต้องมองว่าคุณสุภาพสตรีจะเป็นคุณจะเป็นคนที่คุมเรื่องงานกับการเงินน่ะนะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับคุณผู้หญิงให้มากในช่วงเดือนนี้นิดนึงนะคะ อิทธิพลของไพ่การทำงานนี่ยังขึ้นไพ่สองไม้กับไพ่ราชาไม้ ซึ่งถือว่าในเรื่องของการประสานงานกันนะคะ หรือการร่วมงานกันสองคนขึ้นไปนะคะ หรือมีคู่หูมีหุ้นส่วนนะคะทำให้เรื่องของการทำงานยังส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีฉลูด้วยนะคะ รวมถึงบางคนทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อนี่มองว่าถูกโฉลกเลยนะ ไม่เสียหายนะคะบางคนถ้าทำธุรกิจส่วนตัวปล่อยเงินกู้ต่างๆนะคะ หรือเปิดโรงรับจำนำเนี่ยนะคะ อันนี้ก็มองว่านะเป็นธุรกิจที่ส่งผลดีหรือไม่เสียหายนะคะ ยังเกิดโอกาสนะ แต่ถ้าคนไหนทำงานประจำนะคะ ในเรื่องของผลงานต่างๆนะ ยังเป็นที่เชื่อมั่นสำหรับของหัวหน้าอยู่ เพียงแต่เดือนนี้มันจะมีความแบบขาดความเชื่อมั่นขาดพลังนิดนึง แล้วก็อาจจะมีปัญหาด้านอารมณ์เข้ามาด้วย ทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะไม่เต็มที่แหละ เราก็ต้องไปทำงานให้เต็มที่นิดนึง บางคนเพิ่งเริ่มงานหรือเพิ่งทำงานมานะคะ ไม่ถึงห้าเดือน หรือทำงานมาแล้วห้าเดือนเนี่ยนะ ก็ต้องกระตุ้นกับเรื่องของผลงานนะคะ ก็ถือว่ายังเกิดโอกาสมากๆ บางคนมีงานชั่วคราวเกิดขึ้นนะ ไปฝึกฝนไปอบรมงานค่ะ ก็ถือว่าจะทำให้มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็เสริมสร้างอ่ะในเรื่องของความสามารถของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วย เรื่องของการเจรจาเรื่องของการสื่อสารนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เกิดปีฉลูค่ะ ฉันมองว่าเดือนนี้งานยังส่งผลดีนะ ยังเกิดโอกาสแน่นอนนะคะ คนว่างงานให้ไปสมัครงานไพ่งานขึ้นแล้ว คนทำงานประจำถือว่านะการทำงานนะคะ เกิดโอกาสแน่นอนนะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ หรือว่าคนที่แบบทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะนะคะ ก็ถือว่าจะไปกู้เงินมาลงทุนอะถามว่าทำดีไหมก็ถือว่าดีนะ เพราะไพ่การเงินสวยๆมันยังขึ้นมาอยู่ ฉะนั้นการที่นำเงินมาลงทุนเนี่ยหรือไปกู้มาลงทุนเนี่ยมันทำให้เรื่องของรายได้เพิ่มขึ้นไงนะ ฉะนั้นถือว่าการลงทุนตรงส่วนนี้ก็เกิดประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะส่วนเรื่องของนะคะการเงินเนี่ยจริงๆมันมีไพ่ห้าเหรียญไพ่ยาจกไพ่ค่าใช้จ่าย บางคนมีหนี้มีสินน่ะนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของรายได้การเงินสวยๆเข้ามาบ้าง เพราะเดือนนี้มันยังมีไพ่ราชาเหรียญไพ่ราชินีเหรียญเห็นไหมทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยยังดีมากๆเลยเพียงแต่ว่าเรามีหนี้อยู่นะก็ต้องเอ่อได้เงินมาแล้วมันต้องไปใช้หนี้ไงมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ ผิดปกติอะไรมันก็เป็นเรื่องที่ปกติถามว่าจะใช้หนี้หมดไหมก็หมดแน่นอนนะคะรวมถึงนะคะบางคนเนี่ยนะคะอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังจะปลดหนี้ด้วยซ้ำไปนะคะเพราะไพ่การเงินสวยๆนี่มันยังขึ้นมาอยู่ ถ้ามีปัญหาการเงินอะไร ก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะสำหรับคนที่เกิดปีฉลูอยู่โดยเฉพาะตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะคู่ครองคนรักนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของผู้ใหญ่นะหรือคุณสุภาพสตรีนะอาจจะเข้ามานะคะช่วยเหลือสนับสนุนกับเรื่องของการเงินด้วยถึงแม้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงบางคนบ้างนะคะเพียงแต่ว่าดวงชะตาเนี่ยมันจะมีผู้หญิงอีกคนนึงอะนะคะโดยเฉพาะคนผิวขาวอะนะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของรายได้การเงินต่างๆเนี่ยยังเกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดปีฉลูด้วยนะฉะนั้นถือว่าดวงการเงินในช่วงนี้ถือว่าดีนะคะแต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คืออ่า อย่าไปค้ำประกันนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความรวมถึงนะคะตำแหน่งนะของลูกหลานน่ะนะคะหรือเรื่องของบริวารอาจจะมีค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของสุขภาพอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนี้ให้ไปรอบคอบแล้วกันนะคะ แต่ จริงๆอ่ะนะคะ ห้าเหรียญราชาเหรียญราชินีเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าผ้าคีริ้วห่อทอง นะบางคนแบบว่าไม่ได้มีเรื่องของเงินสดนะคะหรือเป็นคนที่แบบใช้ประหยัดน่ะใช้มัธยัสถ์นะบางคนนี่ก็คือแบบ เงินสดไม่มีแต่ว่ามีเครดิตแล้วก็มีเรื่องทรัพย์สินแบบมาเนี้ยฉะนั้นถือว่าคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยค่อนข้างนะคะโดดเด่นกับเรื่องของการเงินนะส่วนเรื่องของความรักนะมันมีไพ่ห้าถ้วยนะห้าถ้วยก็ ลักษณะความทุกข์ใจอ่ะกับเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคือบางคนนี่ผิดหวังมาละห้าคนบางคนนี่เพิ่งอกหักมาห้าเดือนนะแต่ถือว่านะคะคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะเพราะอิทธิพลของไพ่สามถ้วยยังเข้ามาอยู่ก็มีโอกาสนะคะที่คนเก่าจะกลับมาแหละหรืออาจจะมีโอกาสที่ในเรื่องของความรักที่มันผิดพลาดเนี่ยอาจจะกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้นะมีโอกาสจะเริ่มต้นรักใหม่ๆนะสำหรับคนโสดนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจริงมีไพ่ถ้วยเสียหายนะก็ปัญหาด้านความรักปัญหาเรื่องลูกปัญหาเรื่องการเงินนะคะปัญหาเรื่องของความไม่เข้าใจกันอาจจะเข้ามาบ้างนะคะเพียงแต่ว่านะคะในเรื่องของความรักนี่มันยังมีความมียังมีไพ่ถ้วยอ่ะนะหรือไพ่ความสัมพันธ์ดีๆอยู่ก็อาจจะเป็นเดือนที่กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ รวมถึงในเรื่องของความทุกข์หรือความไม่สดชื่นกับเรื่องของความรักนี่ไม่เป็นความต้องการ ต้องการให้ใส่ใจมากขึ้น ต้องการให้พูดหรือต้องการให้ขอโทษ คือบางคนห้าถ้วยห้าเหรียญคนถูกแขวนคือการขอโทษนะ หรือการรู้สึกผิดประมาณนี้ ถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปกับคู่ครองความรักเนี่ยมันไม่ถูกต้อง เราก็เอ่ยคำขอโทษรับผิดชอบไป ตรงส่วนนี้จะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรกันอยากให้ไปปรับกันนะ ถามว่ายังรักกันไหมยังรักกันนะ แล้วก็ยังสามารถปรับกันได้ไหมยังปรับกันได้นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวัง ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบริเวณทรวงอกถึงศีรษะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเหงือกปวดฟันนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคประจำตัว รวมถึงนะคะ เรื่องของการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะในช่วงนี้ ฉันต้องดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอค่ะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยหัวใจความดันต้องไปตรวจ เพราะว่าไพ่คนฉุกแขวนนี่มันจะเป็นเรื่องโรคประจำตัว เป็นเรื่องโรคที่เป็นมานานแล้ว แล้วมันรักษาไม่ค่อยหายอ่ะ เป็นหนึ่งตำแหน่งไพ่ห้าถ้วยด้วยก็โรคความเครียดความกังวลใจเรื่องของอ่าเรื่องเลือดนะ เลือดแบบ อ่า เลือดไม่ค่อยดี ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ หรือว่าเลือดน้อย เลือด เลือดหนืด เลือดจางแบบมาเนี้ยนะ นั้นตรงส่วนนี้ต้องระวัง และไอ้พวกเลือดเนี้ยส่วนใหญ่มันเกี่ยวข้องกับการดื่มน้ำนั่นแหละ ดื่มน้ำเปล่าไม่เพียงพอนะ ก็อาจจะทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะไปแก้ในเรื่องของการปรับการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการ แล้วก็ไปตรวจสุขภาพด้วยว่าเรามีปัญหาโรคประจำตัวอะไร หัวใจความดันนะคะ อยู่ในเขตที่ปกติไหมนะคะ ก็ไปดูแลนะคะ ก็ถือว่ายังมีไพ่เจ็บไข้ได้ป่วยนะ แล้วก็เรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยแหละ อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะ วันอาทิตย์ ถือว่าต้องระวังนะ เพราะว่าเจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาในช่วงนี้ ปัญหากับเรื่องงานก็ไม่ค่อยราบรื่น บางคนนี่ถูกบีบให้ออกจากงาน หรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆค่ะ แต่ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อ หรือเปิดโรงรับจำนำขายของเก่าขายของรีไซเคิลนะคะ นี้มองว่าถูกโฉลกนะ แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะ แล้วเราทำงานประจำอยู่ช่วงนี้ก็ต้องระวังปัญหากับเรื่องงาน ถ้ามันมีโอกาสที่จะมีการปลดพนักงานหรือลดตำแหน่งลดเงินเดือนเนี่ย คนวันอาทิตย์มีโอกาสจะโดนที่สุดนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะมีเรื่องของรายได้ดีๆเข้ามานะคะ แต่คนวันอาทิตย์เป็นคนที่มีภาระ เป็นคนที่มีหนี้สินเยอะ รวมถึงมีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงด้านการเงินค่อนข้างสูงมากๆนะ ฉะนั้นเดือนนี้ห้ามค้ำประกัน ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน ไม่ควรลงทุนนะ คนวันอาทิตย์ไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินน่ะนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะอาจจะทำให้เกิดความขาดทุนได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็มองว่า ยังไม่พร้อมนะคะ เพราะว่าภาระเยอะปัญหาหนี้สินแยะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากันโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนี่แหละนะคะ อันนี้ให้ไปปรับรวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยดีค่ะ โรคเครียดแหละ เครียดเรื่องเงินนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะอยู่ในช่วงที่เหมาะที่จะขยายงานมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ส่งผลในด้านดีมากๆรวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วยหรือคนทางไกลอ่ะหรือผู้ใหญ่หรือคนสุภาพสตรีนะคะอาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงานการเงินนี่ดีมากๆเลยนะในช่วงนี้นะคะคุณผู้หญิงจะเข้ามาให้โชคนะคะรวมถึงเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะคะก็ถือว่าเกิดกำไรนะคะเงินทองไหลมาเป็นเทน้ำเทท่านะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดถือว่ามีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะคนผิวขาวส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานโดยเฉพาะธุรกิจครอบครัวธุรกิจด้านการบริการอาหารการกินเครื่องดื่มนะคะนั้นถือว่าส่งผลดีหรือคนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะก็ถือว่างานยังประสบความสำเร็จเดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดกลับไปรวมกลุ่มรวมญาติหรือไปร่วมงานมงคลนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะเพียงแต่ว่าภาษีสังคมแยะนะฉะนั้นต้องควบคุมค่าใช้จ่ายนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าจะกลับมาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีนะคะบางคนอยู่ในช่วงที่อาจจะกลับมาอยู่ร่วมกันนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของเอ่อการตั้งครรภ์ต่างๆนะก็ถือว่ายังมีโอกาสค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะเด่นกับเรื่องของการทำงานนะคะฉะนั้นงานถือว่านะคะจะก้าวหน้าโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจด้านนำเข้าส่งออกนะเป็นเลขาเป็นผู้จัดการหรือเป็นที่ปรึกษารวมถึงนะคะในเรื่องของการทำงานประจำต่างๆนะก็จะได้รับโอกาสที่ดีค่ะการทำงานเป็นคู่นะจะส่งผลดีมากๆหรือการมีที่ปรึกษาด้านการลงทุนนะจะเกิดโอกาสสูงสุดค่ะคนที่ทำงานเป็นครูนะคะเป็นแบบครูแนะแนวนะเป็นครูที่ปรึกษาต่างๆนี่ก็ถือว่านะคะจะมีงานค่อนข้างมากในช่วงนี้ด้วยหรือว่าคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะแล้วนะคะต้องมีครูที่ปรึกษานะคะก็จะได้ครูที่เก่งหรืออาจารย์ที่แบบมีความรู้ความสามารถเข้ามาส่งเสริมดวงในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีความคิดจะเดินทางไปต่างประเทศถือว่ามีโอกาสนะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานรายได้การเงินดีค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักจากการทำงานนะคะอาจจะพบรักต่างวัยด้วยนะคะก็ถือว่าอาจจะพบรักกับคนที่ดีมากๆคนที่มีเป้าหมายเหมือนกันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นรักที่เป็นคู่บุญนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษากันด้วยค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเด่นเรื่องงานนะเดือนนี้อาจจะมีการประเมินผลงานที่ค่อนข้างโดดเด่นถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะได้อย่างรวดเร็วค่ะคนที่นะคะเหมือนกับไม่ได้ลาออกจากงานแล้วมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะหมายความว่าเราไม่ได้เป็นพนักงานละไม่ได้เป็นลูกจ้างละออกมาเปิดกิจการของตัวเองเลยนะคะก็ถือว่าส่งผลดีเหมือนกันนะมันมีการเปลี่ยนดวงชะตาทำให้เรื่องของการทำงานนี้เกิดความสำเร็จนะหรือเกิดความมั่นคง ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีดวงพบรักกับคนที่มีบุญวาสนาต่อกัน อาจจะพบรักจากการทำงานหรือพบรักกับคนที่เก่งนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์เดือนนี้ก็ประสบปัญหาเหมือนกันกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคนที่เพิ่งฝึกฝนอบรมงานนะคือเพิ่งเข้ามาฝึกฝนอบรมตั้งสองเดือนนะคะสองเดือนถึงจะลงตัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบพนักงานประจำอาจจะเป็นแบบพนักงานชั่วคราวตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เรื่องของการทำงานยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินบัญชีสินเชื่อนะหรือเปิดโรงรับจำนำนะคะคนเป็นแพทย์ด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ขายของรีไซเคิลขายของเก่าขายประกันอ่ะอันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะแต่มันก็เหมือนกับจะยังมีแบบลูกค้าน้อยอ่ะนะคะหรือว่ายังมีเรื่องของงานยากๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็หมุนจ่ายเยอะนะคะก็คือรายได้เข้ามาแต่ว่าต้องนำการเงินนะคะไปผ่อนหนี้นะหรือดวงมันมีหนี้มีสินนั่นแหละต้องระวังแล้วก็ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดก็เหมือนกันค่ะคนวันศุกร์ห้ามลงทุนห้ามค้ำประกันแล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาในความรักก็จะมีปัญหากันนะมีความแตกต่างนะอาจจะแยกกันอยู่หรือแม้แต่ปัญหาด้านการเงินน่ะนะก็อาจจะเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะแล้วก็กระทบความสัมพันธ์สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีค่ะ ป่วยมาสองเดือนแล้วอ่ะนะคะแล้วก็ยังรู้สึกป่วยเรื้อรังด้วยอันนี้ต้องไปตรวจสุขภาพนะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะไปทำบุญกับโรงพยาบาลอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์หรือทำโรงทานหรือช่วยเหลือผู้พิการนะคะจะทำให้ดวงชะตาที่ติดติดขัดขัดนี้ดีมากขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ส่งผลดีค่ะกับเรื่องงานนะคะจะได้รับการสนับสนุนค่ะ ได้รับโอกาสหรือแม้แต่ในเรื่องของผลงานนะคะหรือโครงการที่เรายื่นหรือเสนอไปเนี่ยจะได้รับการอนุมัตินะคะเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่านะคนวันเสาร์นะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดอยู่ในช่วงที่มีโอกาสเริ่มต้นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีนะคะแต่ต้องเติมความหวานกันบ้างในช่วงนี้นะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันเสาร์ค่ะ วันจันทร์ วันพฤหัสบดี วันพุธ วันอังคารค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขบอกงานเหมือนโดนฟ้าผ่าฟ้าฟาดมาต้องระมัดระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือสิ่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะเดือนนี้อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของกลุ่มลูกค้าเก่าๆหรือต้องกลับไปใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้ดีโดยเฉพาะงานเก่างานเดิมนะคะหรือกลุ่มลูกลูกค้าเก่าๆเนี่ยนะคะต้องกลับไปควบคุมให้ดีในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็ปัญหาที่มันเคยค้างคาปัญหาเก่าอ่ะมันจะกลับมาให้สะสางในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะฉะนั้นต้องใช้การเจรจา ต้องใช้การสื่อสารนะคะ แล้วก็เน้นการบริการด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าเดือนนี้มีการใช้จ่ายเงินในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินนะ หรือของมีค่าในช่วงนี้นะคะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าเรามีเรื่องของการจ่ายเงินแล้วไปซื้อทรัพย์สินของมีค่า ก็ต้องวางแผนอย่าให้มันบานปลาย หรือบางคนเนี่ยนะคะมีการใช้จ่ายเงินก็คือขายทรัพย์สินออกไป เพื่อที่จะนำเงินนะคะมาหมุนกับธุรกิจมันก็อาจจะมีอย่างนี้ด้วย แต่มองว่าในเรื่องของการเงินต่างๆ มันยังต้องระวังอยู่ เพราะว่าในเรื่องของอ่ารายได้หรือโอกาสด้านการเงินต่างๆ หรือค่าใช้จ่ายที่มันยังเห็นอยู่ในช่วงนี้มันยังเกิดขึ้นนะฉะนั้นเดือนนี้ในเรื่องของการเงินต้องระวังโดยเฉพาะการที่จะลงทุนอะไร หรือการที่จะซื้อทรัพย์สินมีค่าอะไรในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องวางแผนนะคะ ให้ดีนิดนึงอย่าใช้จ่ายเกินตัวแหละส่วนในเรื่องของความรักนะไพ่จุดเทียนบอกคนโสดยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนี้ให้ไปปรับ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ถือว่ายังแข็งแรงนะคะ หรือคนไหนที่มีปัญหาสุขภาพก็กลับมาออกกำลังกายกลับมาวิ่งนะคะ หรือกลับมาทำให้ตัวเองสดชื่นแจ่มใสนะคะ การออกกำลังกายนี่แหละจะเป็น การแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพสำหรับคนที่เกิดปีฉลู หรือคนไหนที่ยังไม่มีปัญหาสุขภาพอะไร ก็ถือว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ